เมื่อเพื่อนๆขอมาและดันกันมาขนาดนี้ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่ากับถ้าหากโลกนี้ไม่มีประเทศอาเซียน มันจะเกิดอะไรขึ้น ปัจจุบันนั้นประเทศในกลุ่มก้อนของอาเซียนมีสมาชิกทั้งหมดกว่า 10 ประเทศ บรูไน กัมพูชา Indonesia ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และ vietnam ถ้าหากโลกนี้ไม่มีอาเซียน อันดับแรกเลยที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือขนาดพื้นที่ของโลกใบนี้กว่า 4,489,194 ตารางกิโลเมตร ซึ่งใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของโลก ก็จะหายไปด้วย มันก็จะทำให้เกิดทะเลขนาดใหญ่ และจะทำให้โลกนี้จาก 195 ประเทศ เหลือเพียงแค่ 185 ประเทศ ประชากรกว่า 670 ล้านคน อันดับที่ 3 ของโลกก็จะหายไปแบบพริบตา ซึ่งเรียกได้ว่าประชากรของอาเซียนถ้ารวมกันแล้ว ก็มากโขรองจากอินเดียและจีนกันเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็ใช้เวลากว่า 1,675 วัน หรือราว 4.6 ปีก็จะมีประชากรเกิดใหม่มาทดแทนประชากรอาเซียนที่สูญหายไป ซึ่งส่วนใหญ่แล้วประชากรเกิดใหม่ก็จะเกิดที่ประเทศอินเดียและประเทศในแอฟริกา ถ้าหากโลกนี้ไม่มีประเทศอาเซียนจำนวนทหารอันดับที่ 1 ของโลกก็จะหายไปด้วย ถ้าจะพูดถึงเรื่องของจำนวนไม่ได้พูดถึงความแข็งแกร่งจำนวนทหารของทั้ง 10 ประเทศอาเซียนนั้นเมื่อรวมกันแล้วคือยิ่งใหญ่ใช่ย่อยกว่า 2,112,050 นาย เยอะที่สุดอันดับหนึ่งของโลก แต่ถ้าไม่มีอาเซียนแล้วจำนวนกองทัพเหล่านี้ก็จะหายไปด้วย ปัจจุบันนั้นอันดับจำนวนทหารที่ประจำการอยู่อันดับที่ 1 คือพี่จีน อันดับที่ 2 คืออินเดีย อันดับที่ 3 คือสหรัฐอเมริกา อันดับที่ 4 คือเกาหลีเหนือ ส่วนอันดับที่ 5 คือรัสเซีย ถ้าโลกนี้ไม่มีประเทศอาเซียนอยู่แล้ว ประเทศที่น่าจะได้รับความเสียหายมากที่สุด ก็คือเหล่าประเทศที่มีฐานผลิตในประเทศอาเซียน เช่น ฐานผลิตใหญ่อีกแห่งหนึ่งของซัมซุงอยู่ที่ vietnam ฐานผลิตอุปกรณ์ชิ้นส่วนของรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นอีกหนึ่งแห่งก็คืออยู่ที่ประเทศไทย ส่วน Indonesia นั้นก็มีแหล่งผลิตแร่นิกเกิลและแร่หายากซึ่งเป็นส่วนประกอบในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน อุปกรณ์แบตเตอรี่และยานยนต์ และประเทศที่น่าจะโกรธเลือดขึ้นหน้ามากที่สุดอีกหนึ่งประเทศก็น่าจะเป็นพี่จีนนี่แหละ ถ้าหากรวมหนี้สินจาก 8 ประเทศอาเซียนที่มีการกู้เงินจากพี่จีนก็จะตกประมาณ 2,717,833 ล้านบาท ส่วนประเทศไทยและสิงคโปร์พบว่าไม่ได้มีการติดหนี้จีนแต่อย่างใด ดูจากกราฟแล้วถ้าเปรียบเทียบหนี้สินต่อ GDP ลาวก็สูงโด่มาเป็นเบอร์หนึ่ง รองลงมาก็จะเป็นกัมพูชา บรูไน พม่า เวียดนาม มาเลเซีย Indonesia และฟิลิปปินส์ ถ้าหากโลกนี้ไม่มีประเทศอาเซียน ประเทศผู้ผลิตอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะหายไปด้วย อย่างที่แอดได้บอกไปข้างต้น ในประเทศอาเซียนของเราก็จะส่งออกสินค้าหลากหลายไปทั่วโลก เช่น ชิ้นส่วนของอุปกรณ์มือถือ คอมพิวเตอร์ และอิเล็กทรอนิกส์ สินค้าเกษตร เช่น ข้าว น้ำมันปาล์ม ยางพารา ผลไม้ น้ำมันและก๊าซ โดยเฉพาะประเทศมาเลเซียและ Indonesia ผลิตภัณฑ์เคมี เช่นปุ๋ย และเคมีภัณฑ์ต่างๆ เสื้อผ้าและสื่อทอส่วนใหญ่ก็จะผลิตที่ประเทศกัมพูชาและเวียดนาม ถ้าไม่มีประเทศอาเซียนอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่จีนจะเสียใจอย่างเดียว พี่จีนก็น่าจะดีใจอยู่เหมือนกัน มันก็จะหมดปัญหาทะเลจีนใต้ เพราะพื้นที่ทะเลจีนใต้ทั้งหมดก็น่าจะตกไปอยู่ในมือของพี่จีนเขานั่นแหละ เนื่องจากถ้าไม่มีอาเซียนอยู่แล้ว พื้นที่ชายฝั่งตอนใต้ของจีนก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่า 3,891 ตารางกิโลเมตร ซึ่งปัจจุบันนั้นในประเทศอาเซียนที่มีพื้นที่ติดกับจีนก็จะประกอบไปด้วยพม่า ลาว และเวียดนาม เมื่ออาเซียนหายไป จีนก็จะมีสิทธิ์เคลมพื้นที่ตรงนี้อย่างเต็มที่ ถ้าโลกนี้ไม่มีประเทศอาเซียน วัฒนธรรมที่หลากหลายก็จะหายไปจากโลกใบนี้ด้วย ประเทศในอาเซียนมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภาษาและประเพณี ประชาคมอาเซียนมีภาษาถิ่นหลากหลายมากกว่า 1,000 ถึง 1,500 ภาษา แต่ภาษาทางราชการมีทั้งหมดกว่า 11 ภาษา และในภูมิภาค Asia ตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นแหล่งมรดกโลกทั้งสิ้นกว่า 47 แห่งก็จะหายไปด้วย เช่น ประเทศ Indonesia มีทั้งหมดกว่า 10 แห่ง ประเทศไทยมีทั้งหมดกว่า 8 แห่ง เวียดนามมีทั้งหมด 8 แห่ง ฟิลิปปินส์มีทั้งหมด 6 แห่ง มาเลเซียมีทั้งหมด 5 แห่ง กัมพูชามีทั้งหมด 4 แห่ง ลาวมีทั้งหมด 3 แห่ง พม่ามีทั้งหมด 2 แห่ง และสิงคโปร์ก็มีแหล่งมรดกโลก 1 แห่ง ส่วนบรูไนยังไม่มีแหล่งมรดกโลก ซึ่งนั่นมันก็จะทำให้ประชากรโลกเหงาหงอยอยู่พอสมควร โดยประเทศอาเซียนนั้นเป็นจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยียนมากที่สุด ถ้าขาดประเทศอาเซียนอย่างที่แอดบอก ประชากรโลกอาจจะเหงาหงอยไปนิดนึง โดยการประมาณการแล้วเนี่ย ในหนึ่งปีก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยียนประเทศอาเซียนรวมกันทั้ง 10 ประเทศกว่า 130 ล้านคน โดยเฉพาะประเทศไทยคือหนึ่งในจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยว สรุปนั่นก็คือการไม่มี10ประเทศอาเซียนก็จะส่งผลกระทบหลายด้านทั้งในด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม การเมือง สิ่งแวดล้อมและความมั่นคง และอาจจะมีความเสี่ยงต่อความไม่สงบขัดแย้งกันเกิดขึ้น แหม่เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้ เรียกได้ว่าได้รับสาระความรู้ไปแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว ก่อนจะจากกันไปก็ขอบคุณเม้น1เม้น2และคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ